ใช่ของชิ้นแรกที่ได้รับ แล้วเออคือ มาตาม แม่บอกว่ารถไม่มาก็กลับมาได้แล้วแบบเนี้ย <laughs> ตอนนี้ก็
มาแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
หน้าหน้าหน้าน้องอามนนท์ขาวมากหน้าพี่จันนี่ดำดำ
แต่วันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะวันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม
ทุกวันจะเปรี้ยวกว่านี้
เขาใส่น้ำตาลด้วยไง กินนะ อยากกินอ่ะ
มะกอก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่เวียงนะคะ ไปรับของที่ รถสวยเอ่อสวยเมียวต่อค่ะ กำลังจะเดินทางออกไปนะคะ แวะเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำมันรถใกล้จะหมดแล้วค่ะ กลัวจะหมดข้างทาง เติม สองพัน นะคะ น้องอามนนท์จะจ่าย กว้างมากเลยนะคะ รอบๆ ก็จะใช้ จี พี เอส นำทางนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยไปซีเลยค่ะ ว่าสุยเมียวต่ออยู่ทางไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่า ลองใช้ดูนะคะว่าจะถูกไหม ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าเวียงแล้วค่ะ เหลืออีกสองกิโลนะคะ จี พี เอส บอกว่าเหลืออีกสองกิโล ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงรถรถสวยเมียวต่อแล้วนะคะ ว่าเออไม่รู้ว่าของมาถึงหรือยัง มาถึงเถอะ จ้ะ ถึงมาเถอะ
เมื่อกี้ไปเอาของนะ ของยังไม่ถึง ห้าโมงเย็นที่ถึงจะถึงนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องหาเวลารอก่อนค่ะ ก่อนค่ะ จะกลับบ้านก็ทางไกล พาเที่ยวในเวียงนะคะ อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้าที่เขา กำลังสร้างใหม่ค่ะ ห้างใหญ่ ไม่ยังไม่เสร็จค่ะ จะไปตลาดก่อนนะคะ ตลาดตอนเย็น ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปตลาดนะคะ ถึงเวลา ห้าโมงเย็นก่อนถึงจะมาถึงเมื่อวานเขาบอกว่า บ่ายบ่ายเออบ่ายโมงบ่ายสองจะของจะกลับบ้านก็ กลับบ้านก็ไกลนะคะไม่กลับแล้ว หาเวลาหาขั้นเวลาเดินตลาดก่อน เฮ้ยของเกของเกของเก ตัวตัวคนตั้ง ของก็บนใกล้เกิดปัญหาไป นี่ตอนนี้ถึงตลาดแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วนะคะกับกำลังจะเข้าไป
ยังไม่ได้ถอดหมวกเลย
กำลังจะเข้าไปดู
ลืมถอดหมวก
<laughs> พี่จันลืมถอดหมวก
จะใส่หมวกเข้า ไปนะ
เออ <laughs> ยังก็หาปากเนี่ย
ละกี่หวยก้อนเนี่ย ต้องหวยค่ะ
สองหัวเองฮะ สองลูก
สองลูกพันห้า
เออพันห้า พันห้าพันห้าจานนะ <laughs> ไม่ใช่พันห้าบาท แม่ค้าก็สวยนะคะ แม่ค้าก็สวย
น่ากินนะ
เอียว
อยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ
เอียว ทีนี้เขาก็จะขายเนื้อ
เที่ยวนะเฮ้ย มาเฮ้ยไม่กันเลย อันนี้ก็จะเป็นผักหมดเลยนะ
เนื้อปาก
จ้า
เฮ้ยสิบสองเลย เลิกเอาวะ
เหลือเหลือละ
เลิกเอาวะ
เหลือหอยหอยเหลืองเหลืองนี่เหรอเหลือ นี่ผัก
สิบสองหน่วยอะ
ผักผักเรามีอยู่นะคะเราจะไม่ซื้อผัก ผักที่บ้านเรามีเยอะ ซื้อ
เอาซื้อนะว่าเลิกไง
ซื้อมากรอบอามาพี่เหลือง ซื้อมากรอบ
ที่ใส่ถุงนี่สามจอกสองเหงอ่ะ ได้แล้ว
เอาแค่ห้า
ใครเจอ อ๋อ
อันนี้ขายชงของยิงห้าเมื่อลอยอาปากเลยอันนี้นี่ซ้ำสองเหงห้าหน่อย
สองเหงหาหน่อย
เนี่ยมันซ้ำมาหัว
อ่า
กินของสุดจะได้ก็เออ
สองหน่วยเหงหาวอ่ะ
หา
อ๋อ
อาปากก็ไร
อ๋อ เครื่องสำอาง สองเหงห้า
นี่นี่สองสอง
ฝนตกกันเนี่ย ไปไหน
ของน้องคือกับเพื่อนนะ
ของเราคือถุงเล็กกับเรือ แปดปาก สองอันเองค่ะ ส้มโอ
มาเดินดูเสื้อผ้าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ
ฝนตก ไปหน่อยเนี่ย
ข้างข้างนอกนี้ฝนตก ชื่อเออมาซื้อเต็งชิน โยเกิร์ตโหโยเกิร์ตเขาทำเอง
หิวน้ำหิวน้ำ
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
มาคือฝาดาวเลยนะ
คาร์โบไฮเอ่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่า นี่ก็มากอก
อันไทยเรียกว่าอะไรนะคาร์โบไฮโดรอะไรไม่รู้อะลืมแล้วอะ
ผักทุกฟ้า
<laughs> ซื้อแพงไปนิดนึง ที่หนึ่งให้สามลูก ที่หนึ่งให้แค่สองลูกเอง ชอบกินเต็งชินชอบกินโยเกิร์ต ไหนดูหน้าสดวันนี้หน่อย
สิวขึ้น สิวขึ้นอ่ะ
พีเอฟ ซี บอกว่า ใช้อะไรทำไมหน้าขาว
กานิเย่กานิเย่ซากุระนั่นน่ะ
กันนี้เหรอ
ใช้กานิเย่ หมดไปเยอะมากเลย
ถ้าใช้แล้วจะขาวแบบเนี้ย
เอาขาวสิ ใช้แล้วขาว ขาวโอโม ได้แล้วเนี่ย
กินดูสิ
ไล่โยเกิร์ตแล้ว
โยเกิร์ตนะเนี่ยโยเกิร์ตธรรมชาติอร่อยนะ
อร่อยมากเลย
นะโยเกิร์ตสดๆเลย รสชาติเป็นยังไงบ้าง
บอกไม่ถูกอ่ะ
เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
เปรี้ยวหน่อย แต่วันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะวันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม
ทุกวันจะเปรี้ยวกว่านี้
เขาใส่น้ำตาลด้วยไง หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ทำไมกินเร็วจัง
หิวน้ำ หิวน้ำก็เลยกินเร็ว
เหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งชั่วโมง จะไปไหน
ไปหอนาฬิกากันไหม
ไปถ่ายรูปเหรอ
ไปไป ไปดูหอนาฬิกากันเขาเพิ่งทำเสร็จเขาเพิ่งสร้างเสร็จใช่ไหม
เสร็จนานแล้ว
ไม่รู้อะ ไม่ไม่ได้เข้ามาในเวียงนาน
อืม
ไม่ได้เข้ามาในเวียงนานแล้วอะ
น้องอำนนท์ยังไม่เคยไป เดี๋ยวจะพาน้องอำนนท์ไปนะคะ
ไม่เคยไป จะไปดูกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไป
หอนาฬิกา
ที่หอนาฬิกาต่อนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเหลือเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งชั่วโมง ไปรอที่นั่นกันเลยค่ะ โอ้ลุกคุกคัก ตอนนี้ก็มาถึงที่ วัดพระเจ้าหลวงแล้วนะคะ ฝนก็จะตกแล้วค่ะ มืดหมดเลย คาดว่าจะเปียกฝนกลับบ้านนะคะเนี่ย โอเคปีแซดมีฮัน ดูถนนด้วย ไปซื่อๆเลย ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงตลาดแล้ว นาฬิกาก็อยู่ที่ตลาดนี่เองค่ะ ไฟแดง จอดก่อนก็ได้
เขาผ่าไฟแรงอะ
บางคนก็ฝ่าไฟแดง ไม่ค่อยมีกฎระเบียบเท่าไหร่ค่ะ ไฟแดงเราต้องจอดก่อน ไปแล้ว ถึงแล้วค่ะ ข้างบนนู่น
อ๋อ ลืมลืม ตกใจ
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ น้องอานนท์บอกว่าน้องอานนท์ยัง ไม่เคยมา น้องอานนท์มอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างบน นี่ค่ะที่เขาสร้างใหม่แล้วก็ทุก ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ นี่สวยสวยสวยค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ใช่ไหม ขึ้นไปดูสิ ไปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปอย่างกับเขานั่นน่ะ โอ้ย ตรงนี้ไม่ ตรงนี้มันมืดค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ไฮ ตอนนี้มาถึงที่นาฬิกาตรงนี้แล้วค่ะ
สวยมากเลย น้องอามนวลก็เพิ่งมาตอนเออเพิ่งมาครั้งแรกอะ่ะ
น้ำนวล
เห็นเพื่อนๆเขาถ่ายเยอะมากเลยแต่น้องอามนวลน้องน้องอามนวลก็ไม่รู้ว่ามีที่ไหน วันนี้ก็พี่จันก็พามานะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะไปถ่ายรูปก่อนค่ะ
ไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็ยังนั่งรอที่หอนาฬิกานี่อยู่ค่ะ
รถก็ยังไม่มา ฝนก็เริ่มตกแล้วอ่ะ จะเปียกฝนไหมหรือ
นั่ง นั่งตากฝนนะคะ ตอนนี้ฝนตกมามอกแมกมอกแมกแล้ว
<laughs> ใช่ รถก็ยังไม่มานะคะ ก็เมื่อวานเขาบอกว่า สิบเออสิบสองกับมือเที่ยงอะ
นี่
เขาบอกว่าเที่ยง
เที่ยง เขาบอกว่าเมื่อวานของจะมาถึงเที่ยงนะคะตอนเที่ยง
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็ยังไม่มารออยู่ค่ะ เขาบอกว่าห้า
ค่ะมือมาเถอะแม่
ห้าโมงเย็น
อ่าก็อันพอมาไปก็พอมาไปนี่เนี่ยตัวเปีย พ่อโทรมา
พ่อโทรมาถามค่ะว่าของมาถึงหรือยังได้หรือยังทำไมยังไม่กลับนะคะ
เออก็บอกเลยค่ะกำเปิดปฏิมาเออแม่
ตอนนี้ก็ จะได้
เรียกมามาเอามาเอา
จะได้ห้าโมงเย็น
รถมาแล้วรถมาแล้ว
รถมาแล้วค่ะ
เออเออ
ดีใจมากเลยค่ะ โอ้ย
เออเออเออมาสิ
เพิ่งเข้ามานะคะ นั่งรอตรงนี้เลย
เออเสียเรื่องต่อเนี่ยเรามาเลยมาตอนที่เรียกหนูหูจะกัน
รถมาแล้วนะคะ
เสียโยต่อนี่มันใจรถเก่าๆอ่ะเสียโยต่อ
อืม ไม่ใช่ รถใหม่สิ
อ่ารถไหมเออสวัสดิการเนี่ยจ้า หัว
นี่เขาทำใหม่นะคะ ดูดู วิวก็จะสวยนะคะ นี่ทุกคนยามเย็นก็เขาก็จะมานั่งเล่นตรงนี้กันนะคะ ดูสิ ทุกคนก็จะมานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ
แม่แม่โทรมาบอกว่า รถไม่มาทำไมอ๋อทำไมไม่กลับเนี่ย <laughs> แม่โทรมาบอกว่าโทรมาตามน้องอานนท์นะคะแม่โทรมาตาม
อืม
แม่บอกว่ารถไม่มา ก็กลับมาได้แล้วแบบเนี้ย <laughs> แบบนี้ก็
<laughs> มาแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
หน้าหน้าหน้าน้องอามนนท์ขาวมาก หน้าพี่จันนี่ดำดำวิวตรงนี้สวยนะคะ ดูสิคะ ถ่ายรูปนิดนึง
สวยมากเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็จะไปเอาของก่อนนะคะ รถมาแล้วเราต้องไปดูค่ะ
ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ
ฝนก็ตกมานั่งตากฝนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีที่
ไม่มีที่หลบฝนอ่ะ
ไม่มีที่หลบฝนเลยค่ะ ดูสิ
เดี๋ยวจะตกมาเยอะนะคะ
คาดว่าจะเปียกฝนกลับบ้านกันนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยยังไงไม่รู้
วันนี้น้องอำนนก็ได้ได้อะไรอีกนะ พี่ เอฟ ซี ให้ให้อะไรนะ
มันเดี๋ยว
มีมีพี่ เอฟ ซี ใจดีอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
อันมอบมอบมาให้พูดยังพูดยังไงดีอ๋อให้ให้สนับสนุนน้องอำนน
นะคะฝนเริ่มตกเยอะแล้วอ่ะ
ฝนก็เริ่มตกเยอะแล้วนะคะ สนับสนุนน้องอำนนท์ให้ทำค็ลิปไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ใช่น้องอำนนท์ก น้องอำนนท์ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ยังไงจะพูดยังไง
ตอนนี้เราก็ จะไปเอาของ ไม้กันสั่นนะคะ ตอนนี้ไม้กันสั่นมาถึงแล้วค่ะ
ใช่
น้องอำนนท์ดีใจมากพูดไม่ออกเลยเห็นไหม <laughs> จะจะค่ะ
ใช่ดีใจมากเลยว่าใจสั่นตึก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  ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากค่ะที่ใจดีกับน้องอำนนท์แล้วเอ็นดูน้องอำนนท์
ค่ะ ตอนนี้พักก่อนนะคะ
ค่ะไปไปรับของก่อนนะคะ
ไปไปดูเอาของก่อนค่ะ
นี่เราก็มาถึงที่รถแล้วค่ะ แต่ของเขายังไม่เอาลงนะคะ หรือว่าเอาลงเอาลงยังก็ไม่รู้นะคะ
ต้องรอก่อนนะ
ต้องรอก่อนค่ะต้องรอก่อน
สวยเมี่ยวต่อค่ะ รถสวยเมี่ยวต่อนี่นะคะ เดี๋ยวจะไปถามเขาดูว่าของมาถึง เอาของเขา
อ๋อเขาเขาเพิ่งเอาลงเขาเพิ่งเอาลง
เขาเพิ่งเอาลงเองค่ะ ต้องรอรอเขาเอาของลงก่อนนะคะ เขายังเอาของลงไม่เสร็จนะคะ
ได้รับของแล้วค่ะ ได้รับของแล้ว
ได้รับของแล้วค่ะ ใช้ชื่อแม่เลยนะคะ นางอ้วยบ้านจอนค่ะ ตอนนี้ก็ได้ของแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ เจอกันที่บ้านเลยค่ะ
ตอนนี้เอ่อยังไงน้องอานนท์ไปเอาไปรับของที่บ้านมาเออไม่ใช่ไม่ใช่ไปรับของที่เวงมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านก็มืดพอดีเลย จะมาแกะรู้ข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้าง กันไกลไปไหน กันไกลไปไหนแล้วอะ มาดูกันค่ะว่ามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตื่นเต้นมากเลยเนาะมันตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย ตั้งแต่เกิดมาคือแบบว่าไม่เคยมีเออไม่เคยมีใครส่งของมาแบบนี้นะคะ
เพิ่งได้รับของเป็นครั้งแรกอะ
เพิ่งไล่รับของเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่าเมืองไทยก็ไม่เคยไปด้วย
ใช่ โอ้ยเต้นอะไร ใจสั่นตึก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 เลย
ของชิ้นแรกที่ได้รับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ของชิ้นแรกที่ได้รับ แล้วเออคือ ไปรับของที่เวียงก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาไปรับที่ไหน
อืม ต้องใช้ จี พี เอส ไปนะคะ
ใช่ต้องใช้ จี พี เอส
มีอะไรบ้างนะ แกะมาดูซิโอ้ยมีแต่
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเยอะแยะเลยค่ะ
เครื่องสำอาง
ที่เชียงตุง แพงนะคะ ที่ที่เมืองไทยถูก พี่ๆน้องๆก็เลยส่งมาให้ใช่ไหม
ใช่ นี่ไม้กันสั่น
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ดีใจ ดีใจ
รุ่นอะไรคะเนี่ย
อะไรอะ ดูไม่ออก
อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแกะดูว่ามีอะไรบ้างก่อนข้างในนี้ นี่น้ำนนใช้อะไรเนี่ย ที่หน้าใสๆนั่นน่ะ แนะนำอีกทีสิ
นี่น้องอานนท์ใช้อันนี้นะคะ หมดไปหลายกล่องมากเลย คือตอนนั้นกลางวันก็ใช้กลางคืนก็ใช้คือ เขาเออด่านด่านที่เขาปิดด่านเลย ส่งของส่งไม่ได้ ยังไงอะไปเอาไม่ได้จื้อ เขาปิดด่านของไม่เข้าน้องอานนท์ก็ไม่ได้ใช้เออไม่ได้ใช้อันกลางคืนนี้มานานแล้ว ก็เลยใช้กลางวันแต่หมดหลายกล่องมากเลยนะ
อืม
หมดไปเยอะมากเลย
หน้าสวยอย่างนี้ก็โอเคแล้ว
ใช่กันเย่
ลองไปใช้ตามน้องอำนวลบ้าง น่าจะได้ขาวๆใสๆ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไหนเนี่ย
อืม
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ยาสีพัน
ฟัน
ฟันโอ้
<laughs> ต้องใช้ฟอด้วย
พูดก็ไม่ชัด พูดก็ไม่ชัด
ยาสีฟัน ดอกบัวคู่
ยาสีฟันโต
อืม แล้วมีอะไรอีกเนี่ย ดูให้หมดเลย
นี่ก็สบู่
สบู่อันนี้ออกใหม่
สบู่
ได้ยินว่าออกใหม่หอมมากอย่างเนี้ย
หอมจริง ขนาดข้างนอกยังหอมเลย
อืม หอมจริง
ขนาดข้างนอกยังหอม หอมมากเลย อันนี้ก็ยาสระผมอะไร
ๆ ซันซิล
ซันซิล
อันนี้ อันนี้ อันนี้ญาติซื้อมาให้พี่จันนะ ที่เขาใช้ทา อะไรอ่ะ ใช้ทาขาแตกขาลายอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ญาติซื้อมาให้ค่ะ
จะมาเกดูนะคะ สิงบอก
เก็บไปเลย ต้องพูดดังๆ
นี่
เป็นไม่นั่นเออไม่กันฉันเป็นแต่อันนั้นจะได้ไม่ใส่
เขาแกะยังไงอ่ะ
อันนั้นเห็นไม่ต้องสอดซับอันนั้นใส่
อ๋อ
ดูดีๆ เดี๋ยวแกะไม่ถูกวิธีนะ
ถูกวิธีแบบนี้แหละ <laughs> แบบนี้แหละ นี่
ต้องต้องดูคู่มือการใช้ด้วยเพราะว่าก็ไม่เคยใช้ด้วยนะคะ
ใช่
ใส่อันนั้นน้ำเสียงอะไรไหม
ไม่เคยใช้ไม่ไม่เคยใช้อย่างเร็วไม่ใช่นะแบบว่าไม่รู้จักเลย <laughs> ไม่รู้จักเลย
เพิ่งมารู้จักตอนทำคลิป
ใช่เพิ่งมารู้จักเอง
ต้องอ่านคู่มือด้วย เป็นภาษาอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่ลืมไปอันแบบนั้น
ภาษาอังกฤษมาเลย
ลืมไปแบบ
ใช่ไหม
ใน YouTube เขาก็สอน
ไอ้สายมันแต่ถวนไทยในเฮานั่นเนาะเฮาอันอันเป็นปืนในเฮาอยู่เออนี่โน่นนั่นงงก็สองกวาง
ใน YouTube เหรอ นี่เป็นขาใช่ไหม
ขาตั้ม
ลงแปดเป็นนี่โน่
ขาตั้งอ่ะ ไม่ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่
ทำไม
ต้องไปเชเอ่อต้องไปดูที่เขาสอนใน YouTube นะ
ของใจเนี่ย
ทำไมเป็นแบบเนี้ย
เปียงลูกกะดิก็เขาซื้อกันมาเท่าๆแค่ข้ามหมื่นน่ะ
ทำไมเป็นแบบเนี้ย แบบนี้เหรอ
อืม
ยังไงเขาใช่ยังไง
เสียงผู้อ่ะนั่นก็อันนั้นปอจัง ทำสักเสียงผู้ยาทเคียวเป็ดใช่ไหม
โอเคได้ของแล้ว
ขึงใจอามโดนก็เสียง
ฮะ
ขอบคุณหน่อย
อันเป็นพันพันปลายพุ่น
ดีใจมากเลย ขอบคุณ พี่ Fc มากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องนะคะ สามารถติดต่อน้องทางเพจน้องอามนวลเชียงตุงไล่เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย